ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันหรือไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องเกลลี่อยู่กับใครคะ
อยู่กับแม่หนึ่งสุดสวย
แม่พี่ใหม่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำอะไรกันคะแม่หนึ่ง
เราจะมาสะกดรอยตามพี่ใหม่
วันนี้เราจะไปไหนกันลูก โอเค วันนี้เราจะสะกดรอยตามพี่ใหม่กันนะคะ พี่ใหม่แอบมาเที่ยวกับใคร
พี่หยก
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่เกดมีโอกาสได้พาพี่ใหม่กับแม่หนึ่งมาด้วยกันใช่ไหมแล้ววันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้ถ่ายคลิปกัน แล้วพี่หยกก็มาด้วยใช่ไหมคะเพราะเป็นทีมงานของเรา แต่ณตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาพักเที่ยง พักทานข้าวพักถ่ายรูปใช่ไหมแล้วเขาสองคนก็พากันไปด้วยกัน2 ต่อ 2ค่ะแม่หนึ่ง
ใช่ไม่ชวนเกลลี่เล
<laughs> ไม่ชวนเลยใช่ไหมไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาอยู่โซนไหนนะคะ
ย
แล้วก็อยู่ตรงไหนของที่นี่นะคะ ทุกคนไป นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะแม่หนึ่งก็เตรียมตัวตามหาพี่ใหม่นะคะ ดูพี่หยกบังอาจพาพี่ใหม่ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่หยกต้องรีบเฉลยนะพี่หยก นี่นะคะ เจอไหมคะเจอไหม
ไปถามพี่ลินพี่ลินอยู่หน้าถาม
พี่ลินอยู่ตรงนั้นค่ะไปถามพี่ลินก่อนพี่ลินกับน้องธันวาจะนั่งเล่นทรายอยู่นะคะไปดูซิ
ไปจางไหมเห็นไปจางไหม
ไม่เห็นเลยพี่เล่นอยู่กับธันวา
ไม่ทัน
อ๋อ
เห็นพี่ใหม่ไหม ฮึ
เห็นพี่ใหม่ไหม
อยู่ไหน
<laughs> ธันวางงพี่ใหม่เห็น
อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอ
อ๋ออยู่ทางนู้นเหรอ
โอเคโอเคไป
ไปดูไปดูไปดู
น้องฮันนาบอกว่าอยู่ตรงนู้นนะคะ
ทุกคนคะธันวาบอกอยู่ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราตามที่ธันวาบอกไปนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะไปดูกัน ไปดูค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูปฏิกิริยานะคะ ที่แม่หนึ่งเจอกับพี่หยกพี่ใหม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ไหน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  อุ้ยทุกคนพี่ใหม่กับพี่หยกอยู่ตรงนั้น <laughs> ทุกคนดูนะแม่หนึ่งแอบดูพี่หยกกับพี่ใหม่นะคะนี่
นั่งข้างกันด้วย
ใช่เขานั่งข้างกันค่ะ แม่หนึ่งพร้อมบุกหรือยังคะแม่หนึ่ง
พร้อมพร้อม
โอเคโอเค <laughs> พี่หยกเจอแน่พี่หยกเจอแน่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว แม่หนึ่งเรามาใกล้เขาแล้วนะคะ ดูดู ทุกคนดูเขาดิ
ไปเลยเนี่ย
เขากระหนุงกระหนิง แล้วเขาไม่สนใจเราเลยเรามาอยู่ตรงนี้ทุกคน
ไปไม่หนึ่งเลย
เราต้องบุกเราต้องบุกเราต้องบุก
โอ๊ยมีโยกมีโยก
ไปไป
มีโยกด้วย
เขาอ้อนกันเขาอ้อนกันเขาเป็นอย่างนี้แหละเวลาถ่ายคลิปด้วยกันน่ะ เนี่ยแหละแม่หนึ่งเพิ่งเห็นโมเมนต์หวานๆของพี่ใหม่กับพี่หยกนะคะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วแม่หนึ่งเริ่มปฏิบัติการ
เขาไม่สนใจเรา
อ้าวทุกคนพี่ใหม่กับพี่หยกยังไม่สนใจแม่หนึ่งอ่ะคิดดู <laughs> แม่หนึ่งน้อยใจแล้วแม่หนึ่งน้อยใจพี่ใหม่แล้ว
เพราะมีเธอเป็นรอยยิ้ม ของทุกวัน แม้โลกมันจะโหดร้ายฉันไม่กลัว
พี่ใหม่ พี่ใหม่เห็นไหมแม่หนึ่งมา เอาไงดีแม่หนึ่ง
สนใจซะหน่อย สนใจซะหน่อย บ้าน พาพี่ใหม่มาทำไมตรงนี้ อะไรแล้วพี่มันนั่งชิดกันเลยเหรอพี่ต้องนั่งชิดกันเลยเหรอ
ไปนั่งตรงโน้น
มันแดด
ก็นั่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่อาจบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่เธอ
มันจะขาดแล้วมันจะขาดแล้วแม่หนึ่งแม่หนึ่งระวังขาด มันจะขาดแล้วเอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเลยพี่ใหม่เอาแม่ขึ้นมา วันนี้นะคะแม่หนึ่งถึงกับมาตามพี่ใหม่อะ พี่ใหม่ไม่สนใจแม่หนึ่งเลยอะ พี่ใหม่สนใจแต่ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว เป็นไงแม่หนึ่ง
เราปฏิบัติการสำเร็จ
การ ความจริงนะคะอันนี้เป็นแบบปกติใช่ไหมพี่ใหม่เวลาเรามาถ่ายคลิปเราต้องถ่ายรูปใช่ไหมคะเป็นปกตินะคะแต่ว่าแม่หนึ่งมากับเราครั้งแรกนะก็เลยแบบว่างงงิงงงงิงนิดนึง <laughs> นี่นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะแม่เกดก็พาแม่หนึ่งนะคะมาดูคู่จิ้นของช่องเรานะคะคือพี่ใหม่กับพี่หยกนั่นเองว่าเขาทำอะไรกันอยู่ใช่ไหมโดยเกลลี่นำมาเลย โอเคค่ะทุกคนและสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไหนไหนวันวายให้หน่อย
ดูดูยังไม่สนใจเลยดูยังไม่สนใจแม่เลยดูสิน่ะ
<laughs> ไม่สนใจแม่ แม่น้อยใจแม่น้อยใจแล้วพี่ใหม่
ไม่ยอมดูดิ
พี่ใหม่
เกลียดอ่ะ
เป็นไงคะพี่ใหม่เอาเร็วๆโอ้โอแม่นอนแม่งอนแล้วว่ะ น่าเครียดมากเลย เป็นกำลังใจ
สู้นะ สู้นะเป็นกำลังใจ
เอากอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยเร็วๆเดี๋ยวแม่น้อยใจนะโอ้ มม กอดกอดกอด <laughs> นี่นะคะทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะและสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันวาเลนไทน์ปีนี้มีแฟนดีๆหรือยังถ้ายังไม่มีฉันไปเป็นของเธอได้ไหม โอกาสดี